สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับ PP Landmark อีกแล้วนะคะ ตอนนี้แนนอยู่ที่หมู่บ้านไข่เน่านะ หมู่ที่ 2 ตำบลหอไกรค่ะอำเภอบางมูลนากจังหวัดพิจิตรนะคะ โดยที่ที่เห็นอยู่นี่คือไปที่ด้านหลังของแนนเลยแนนพามาแนะนำในวันนี้นะ ที่แปลงนี้นะคะมี2โฉนดค่ะแนนแบ่งเป็นโฉนด A และโฉนด B โดยโฉนด A นะคะมีเนื้อที่ 2 ไร่ค่ะ 36 ตารางวา หน้ากว้าง 25 เมตรนะคะแล้วก็ลึก 140 เมตร และโฉนด B นะคะจะมีเนื้อที่ 2 ไร่ค่ะ แล้วก็ 35 ตารางวา หน้ากว้าง 25 เมตรค่ะ แล้วก็ลึก 140 เมตร ที่แปลงนี้นะทุกคนน้ำไม่ท่วมถึงนะ ด้านหลังจะติดแม่ถัดจากด้านหลังที่ไปจะเป็นแม่น้ำน่านนะ โดยที่ด้านหน้าของที่ดินนะคะจะติดถนนหมายเลข 1313 เท่าที่เห็นตรงนี้เลยที่แนนยืนอยู่นะ ที่แปลงนี้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนี่ขึ้นตามทิศที่แนนขึ้นให้ดูเลย แล้วก็ที่แปลงนี้นะจะมีโฉนดตามที่แนนถือนี่เลย จะเป็นโฉนดนะคะนส4ค่ะโฉนดคุดแดงนะอย่างแนนขึ้นโฉนดให้ดูตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เลยทุกคน ที่แปลงนี้เหมาะมากๆเลยนะ ที่ใครอ่ะที่จะจับมาเป็นทำบริษัทหรือว่าอสังหาเป็นโรงแรมก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นบ้านตัวเองก็ได้นะคะ เป็นบ้านให้เช่าก็ได้ แล้วก็เดี๋ยวแนนพาไปดูตรงนู้นด้านที่ตรงนู้นไปทุกคนมา ที่ตรงนี้นะคะทุกคนมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตควบคุมทุกเครือข่ายเลยนะ เป็น 5G เลย ที่จะยาวมาถึงด้านหน้านี่เลย โอเคค่ะทุกคน ถ้าเราหันหน้าออกมาจากที่นะ ที่แปลงนี้นะ ถ้าไปด้านขวามือค่ะ จะไปตรงอำเภอบางมูลนากเลย เลี้ยวไปหน่อยเดียวก็ถึงตลาดแล้วนะ ส่วนซ้ายมือของที่อะค่ะ จะวิ่งไปทาง บางไผ่ตะพันหินนะคะอำเภอตะพันหินทุกคน ที่แปลงนี้เป็นที่เหมือนอยู่ตรงศูนย์กลางระหว่าง2อำเภอเลยนะ เป็นอำเภอตะพันหินแล้วก็อำเภอบางมูลนาก เหมาะมากๆเลยแนนอยากบอกมากเลย คือเหมาะสำหรับเก็งกำไรในอนาคตมากเลยนะ ที่แปลงนี้เพราะว่าอนาคตยังไงที่แปลงนี้สูงขึ้นแน่นอน เพราะว่าอยู่ใกล้ ที่ใหญ่ๆไม่ไกลเลย มีทั้งตัวโรงพยาบาลนะคะแล้วก็เป็นเทศบาลแล้วด้วยในส่วนของตรงนี้นะทุกคนแนนอยากจะบอกอีกอย่างหนึงคือว่าที่แปลงนี้นะ น้ำไฟเข้าถึงแล้วนู่นมองเห็นไหมเป็นเสาไฟฟ้าเลย แล้วก็ในรอบๆพื้นที่นี้นะมีติดโรงงานอุตสาหกรรมเป็นด้านหลังนู่นเลยค่ะ แล้วก็มีเป็นอยู่ใกล้แหล่งชุมชน คือติดแหล่งชุมชนเลย เพื่อนบ้านน่ารักมากที่ตรงนี้ตามหลักของ PP Landmark เลยที่เงียบสงบติดหมู่บ้านติดชุมชน แล้วก็ติดแหล่งความสะดวกสบายต่างๆไปเดี๋ยวไปดูกันอีกทีตนเป็นภาพมุมโดรนเลยละกันไป โอเคค่ะทุกคนตรงนี้ที่แนนยืนอยู่นะเป็นตัวอำเภอบางมูลนากเลย หรือว่าอีกคนพื้นที่เขาจะเรียกกันว่าถนนคนเดินบางขี้นาคนะ โดยที่ตรงนี้ค่ะอยู่ห่างจากที่ดินเพียง 4.7 กิโลเมตร แล้วก็ความสะดวกของที่ที่นี่ก็คือมีธนาคารหลากหลายธนาคารเลยนะคะ อย่างเช่นธนาคารที่เห็นอยู่ด้านหลังของแนนจะเป็นธนาคารออมสินค่ะ จะมีพวกกสิกร กรุงเทพอะไรแบบนี้ แล้วก็มีความสะดวกสบายครบเลย ไม่ว่าจะเป็นตลาดเป็นห้างสรรพสินค้า แล้วก็มีตัวโรงเรียนอยู่ 3 โรงเรียนเลยนะที่แนนเห็นนะในตอนนี้อะค่ะ มีทั้งโรงเรียนบางมูลนากภูมิโรงเรียนอนุบาลบางมูลนากแล้วก็โรงเรียนบางมูลนากมีสถานีรถไฟนะคะ แล้วก็ในที่แห่งนี้มีสวนสาธารณะอีกด้วย เดี๋ยวแนนพาไปชมภาพมุมสูงจากมุมโดรนที่แนนถ่ายไว้กันเลย ไปกันดูพร้อมกันเลยทุกคนไปเลย
We don't need no sleep because the party don't stop. So put your hands on me and turn me on, turn me up. We don't need no sleep because the party don't stop. So put your hands on me and turn me on, turn me up.